ไอ้ห่า มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวนั้นปุกเก้อยู่ไหนวะเนี่ย หนีไปเหรอ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Monster Hunter World อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาล่า monster กันอีกแล้วทุกคนสำหรับ monster ในวันนี้ก็จะเป็น Pukei Pukei นั่นเองทุกคน ก็เป็นโปเกมอนพิษตัวแรกเลยนะที่เราเจอนะครับผมไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับ quest กันดีกว่านะครับผม Let's go สำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับผมก็มีกันสองคนเหมือนเดิมนะครับผมกับคุณล็อกนั่นเอง นะ
It's so good to see you.
แล้วก็ quest ที่เราจะไปก็เป็น quest Invasion เคยนะครับผม สำหรับ quest วันนี้ก็จะเป็นปูเก้สิบห้านาทีนะครับ หาแป๊บนึงนะ Pukei Pukei สิบห้านาทีอ่ะตัวนี้นะครับผมอันนี้จะได้ของทองสองแล้วของเงินสองเนาะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเนาะก็คืออันนี้ล่าไปเลยนะครับสิบห้านาทีจัดไปครับผม ไปที่เต็นท์สิบเอ็ดได้เลยนะ เรียบร้อย สำหรับอาวุธที่ผมจะใช้ก็จะเป็นอาวุธของสายฟ้านั่นเองนะแล้วก็ใส่ชุด Pukei Pukei ครึ่งหนึ่งด้วยนะทุกคน <laughs> พอดีว่ามันมีแค่นี้นะครับครับได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับโอเคทางงานก็ไปเลยครับผม โอเคทุกคนมาละอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ แม่ลืมกินข้าวก่อนมาเมื่อกี้ กินข้าวอย่างรวดเร็วนะครับ มา ก็เอาของไปสักนิดนึง แค่นี้ก็พอ เพราะมีให้แค่นี้นะ อยู่ไหนวะเนี่ยนี่ ทางนี้คุณล็อกทางนี้ลงมาข้างล่าง นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง จำได้อยู่ว่าปูเก้มันจะเดินอยู่ข้างล่างนะครับ เก็บของมาด้วย นี่ไงเจอรอยตีนละ รอยทีนรอยทีน โอเคเจอแล้ว โอ้โหมีอาจารย์ซะด้วย เอออย่าตีนะ อย่านะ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  <laughs> ตอนนี้ยังไม่อยากมีเรื่องกับอาจารย์นะทุกคน โอเคเจอโปเกโปเกแล้วเดี๋ยว ผมเข้าเลยแล้วกันเพราะว่ามันสิบห้านาทีแต่มันจะไม่ทันนะครับ เออลองสักทีแล้วกัน เอาคุณล็อกมาละ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย นี่ไงมองเห็นกูหรือยังล่ะ <laughs> โอ้ยยังมึนอยู่ โอ้ย มาเอาบัฟมา โอ้โหอาจารย์มาเห็นเลยแวบๆเมื่อกี้ หลบก่อนหลบก่อนอาจารย์มา ไอ้ห่า มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวนั้นปุกเก้อยู่ไหนวะเนี่ย หนีไปเหรอ ตามเลยตามปุกเก้เลยไม่ต้องไม่ต้องอยู่แล้ว โอ้โห รีบวิ่งเลยครับผมจังหวะนี้ อยู่ๆก็มีแขกไม่รับเชิญมานะคน อาจารย์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมอนตัวหนึ่งนะที่น่ารำคาญมากๆนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีเกตการ์ดอีกโอ้ยอะไรจังเลยเนี่ย ฝนก็ตกโอ้โห ทุกคน นี่มันวันรวมญาติหรือยังไง ไป ขอหางก่อนเลยแล้วกัน สับหางสับหางสับรัวหางมันสวยมากเลยนะทุกคน หางแบบโคตรเรนโบว์อ่ะบอกเลย จิ้มหลังอย่างเดียวจิ้มหางอย่างเดียว จะล้มมันนะจะล้มมันนะพี่ฟันละ โอเคล้มละ ต่อไปหางอย่างเดียวครับจังหวะนี้ อืม ไม่ไม่โดน ขาดปะขาดปะ ไม่ขาด ไป ฟันรัว อืมมันจะลงลิ้น มันจะลงลิ้น ลิ้นแบบโคตรใหญ่ อือ อืออือ ปั่นไป อืมบัฟหนึ่งหมดแล้ว โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้เห็นคุณล็อกแบบหมุนทุบทุบทุบเลยอะ หัวแทบแตก กูเสียดายหางไม่ขาดนะทุกคน เรียบร้อยรีบแล่เลยทุกคน รีบแล่ก่อนรีบแล่ก่อนเอาของ ชืบ ชืบ เรียบร้อยแล่ได้สามครั้งนะครับ จำไม่ผิดแล้วเกิดว่าใส่ชุดที่มันบวกการเก็บ ของนี่มันจะได้เยอะกว่านี้นะ มันจะเก็บได้สี่ครั้งหรือเปล่านี่ น่าจะใช่นะ แต่ต้องใส่ชุดที่มันบวก skill นะครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ ปุเกปุเก้นะครับผมอาจจะไม่นานเท่าไหร่เนาะเพราะว่าชุดแต่ละคนนี่ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งอาวุธด้วยเนาะก็อัปเกรดกันไปค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงละแล้วก็เป็น low rank ด้วยเนาะก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู อ่าของที่ได้กันนะครับผม ทองสองเงินสองนี่เราจะได้อะไรบ้างนะ ขอดูหน่อยสิว่าได้อะไรบ้าง โอ้โห แล้วดู <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วดูรูป อือหือ ทุบแบบสะใจมาก โอเค มาดูกันนิดนึง โอเค ก็ได้ของทั่วไปเนาะ เพราะว่ามันอยู่ที่ Rarity สี่อยู่แล้วนะครับ สำหรับ Monster Low Rank พวกนี้เนาะ ได้ของประมาณนี้ โอเค
ต่ออาจจะนับกันจะต้อง
โอเค ทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับ อ่า การสู้กับ Pukei Pukei เนาะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปหน้าด้วยกันนะครับผมว่าเราจะไปตี monster ตัวไหนกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม